มาใครหาเลขตองเจอก่อนได้ปัดบอลนะจ๊ะเดี๋ยวก็รู้จ้ะมา
เดี๋ยว
มาเลย
เลยจ้ะ
ก็รู้
จ้าเชิบเชิบโอ้
จับ เดี๋ยวก็รู้ค่ะเป็นอาจารย์ก็ไม่เว้นจ้า ไม่อ่อนข้อให้หรอกนะคะ
อืมไม่อ่อนเหมือนกันแหละลูกศิษย์จ๋าได้สองจ้ะ
อ่ะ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 จ่องจ่องจ่อง
วิได้คู่แล้วนะจ๊ะอาจารย์ได้คู่แล้วนะลูกศิษย์นะ
วีมันได้ครู ป้าดท่านอาจารย์
อืม ได้จะได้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 ศูนย์นะจ๊ะ
อะจ่องจ่องจ่องได้กูคือกันจ้า
ได้แปดจ้า
อะสี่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 
เอ้าได้หกค่ะ
อะเจ็ดค่ะ
ได้สามเลยจ้า
ครูจะใส่เนาะอ่ะฮะฮะอุ้ยจะจ่องกูละจ้าจ้า
อุ้ยมาท่านได้ครู
อะสี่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 
โอ้
เฮ้ยได้หลายครูแล้วตอนเนี้ย
สี่ อะตึงตึงอะตึงตึง
ไอ้ฉี่ฉี่ฉี่ไม่มีคู่จ้า
อะหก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 
หนึ่งก็ไม่มีคู่
ไม่มีคู่จ้ะ
อะจาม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 อะตึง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 
อุ้ยไอ้จามจ๋าเหมือนกันนะจ๊ะลูกศิษย์จ๋าได้แล้วนะคู่จ้ะ
อะจาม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 
พี่เพชร
ฮัน
อะตอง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 ต
นะคะ
ได้จองแล
องตองตอง้
ว
อะตองนะจ๊ะนะจ๊ะท่านอาจารย์สามจ้า
โอเคค่ะไปหนึ่ง
จองก่อน
ไปค่ะ
มาต่อพี่เพชร
อะต่อนะคะต่อนะคะ อะสี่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 
อุ้ ยได้ตองอีกแล้ว
พี่เพชรได้ตองสี่แล้วค่ะ
อะตองนะจ๊ะ
โอ้ยลูกศิษย์ทำไมไปไวจัง
อะสี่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 
โอเคค่ะปัดบอลจ้ะ
ไป
ต่อจ้ะพี่เพชร
อย่าว่าเด้ออย่าว่าเด้ออย่าว่าเด้ออาจารย์
แต่ว่าตองอีกเด้ อ ปาด
อาจารย์อาแปลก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 
ลูกศิษย์จะมาล้มอาจารย์เลย อ่ะฮ่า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  ได้คู่นะจ๊ะคู่แล้ว
อาจาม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 ้
โอ ฮ่า
โอ้
ได้ตองนะจ๊ะอะไร
ว่าธรรมดาว่าธรรมดา
อะไรอาจารย์ก็ตองเหมือนกันนะจ๊ะลูกศิษย์จ๋า
เก็บหลับแต่กลับมาได้
เอ้ยนั่นแหละดูสิก็ได้คือกันนั่นแหละจ้า
ใจเย็นๆจ้ะอาจารย์
แต่ว่าแต่ว่าอาจารย์นี่อย่าจับยากหน่อยนะจ๊ะเพราะว่ามือไม่คล่องแคล่วค่ะ
โอเค ค่ะ ห้าต่อสามโอเค
ค่ะจับต่อนะจ๊ะ
เอาแม่ปัดบอลก่อน
ปัดบอลก่อนค่ะ
อุ้ยขอโทษจะลืมไปจับก่อนนะจ๊ะอุ้ย
ห้าอีกแล้วเอาขึ้นมาหาแต่
ได้หาอีกแล้วได้หาอีกแล้วจ้า
ห้าค่ะอุ้ยตองค่ะตองค่ะอุ้ยอะตึงตึง
มีตองอีกแล้ว ปาดตองฮอตสอง
อะตึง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 
บอลใครหมดก่อนชนะนะตองห้าพี่เพชรได้ปัดบอลจ้ะ
หา
ต่อนะคะ
ค่ะ
บ่แบ่งนะคะ
บ่แบงกับบ่แบง
บอกไว้ก่อนค่ะ
อาจารย์กับบ่แบงให้ลูกศิษย์คือกันเด้อ
บ่แบ่งค่ะ
อันได้หกอยู่เด้อ
หก มีอยู่จ้ะ
อุ้ยได้คู่อยู่เด้อค่ะ
เอาบ่ได้เล่นค่ะ
เอาได้หนึ่งอยู่เด้อได้คู่หนึ่งแล้ว ขอให้ได้อีกเถอะ
อ่ะเจ็ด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 ตึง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 
จะได้ต่อรอง อ่า ได้เจ็ดอยู่นะจ๊ะโอ๊ยเจ็ดไม่มีคู่เลยจ๊ะนึกว่ามีคู่
อ่ะเจ็ดว้าตองอีก
โอ้
ฮะ
แล้วอีกแล้ว
พี่เพชรได้อีกแล้ว
อ่ะตึงตึงอ่ะตึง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 
นี่อย่างวะ งงเลย อาจารย์งงลูกศิษย์เพราะว่าเขาตองเขาตองหนูให้
เจ็ดโอเคพี่เพชรปัดบอล
เขาตอง
แล้วก็ได้เล่นต่อจ้ะ
เป็นต่อนะคะอาจารย์ไม่ออมนะคะเป็นอาจารย์ก็ไม่ออมนะคะ
ค่ะเอาเลยจ้ะ ไม่เอาไม่ออมจ้ะ
อาศูนย์แก
ขอให้ได้ตองหน่อยสิจ๊ะ
อาศูนย์
อยากได้ตองค่ะ
ปัญหาหลายคุย
อุ๊ยหนึ่งว้ายว้าย
อ้า ว
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวมุ้งใบมุ้งแม่นึงมุ้งใบ
ขอโทษ ดีมุมไป
งุ้มทั้งสองไป
มุ้งใบเอาแผ่น
อุ้ย
เอาแผ่นแรก
เดียว
อุ้ยฉันบ่ได้ช้ำฉันบ่ตองไม่ แปด
แปด
ฉันได้อยู่แปดได้อยู่
ได้ครูอยู่
ค่ะมา
ได้คู่แล้ว
หนึ่งเป็นของพี่เพชรนะ
อู
ยายเลี่ยนเปิดสอง้ใบเมื่อกี้
อ่าหนึ่งนะคะ
อุ้ยหนึ่งเอาเดี๋ยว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 เอ้ยเดี๋ยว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 
ไม่ได้
หกค่ะ
หก
ตองแท้
ใจอยู่อะจองแล้วจองแล้วได้เด
ตองแท้ต้องแท้
อ เด้อเด้อเด้อ
ใจเย็นใจเย็น
ดอกได้ดอกได้ดอกค่ะได้ต้องได้แล้วจ้านี่จ้ะ
ตองหกนะโอเค
ปัด
ปัด
จับ
บอลค่ะ
บอล
ลืมอีกแล้วค่ะได้เท่าไหร่คะเนี้ยโอ้ยหก
หกโอ้เก้าเก้าเก้า
อู้เลขเก้าเลขเก้าบ่มีครู
เก้าค่ะเก้าเส้นกันค่ะว่ามีครูเส้นกัน
อุ้ยได้สอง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 
ตองค่ะ
ว้า
ว้ายไอ้ยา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 ได้แล้วได้แล้ว
ว มาแล้วอาจารย์มาแล้ว มาแล้วเขามาแล้ว
อะตองตองตองอะตองตองมาแล้วแต่ตึงตึงตึง
เขามาแล้ว
โอเค
อะตึงตึงตึงอะตึงลึงตึงตึงตึงแต่ตึงตึงแล้วอะตึงตึง
ยายเลียนได้เล่นต่อจ้า สองจ้ะวางตรงที่ว่างก็ได้ยายเลียนโอเค
ฮะ อะสอง วางที่นี่ก็ได้
อันหนึ่งค่ะหนึ่งค่ะ
เดี๋ยวเด้อค่ะเด้อสิได้บออะศูนย์ศูนย์อะศูนย์ศูนย์นี่ครูแล้ว
อันหนึ่งหนึ่งหนึ่งโอ้
โอ้พี่เพชรได้
โอ้ตองแล้วอีก
ตองจ้า อันหนึ่ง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 
อืมใกล้จะหมดแล้วอ่ะ
อะตึงจริงจริงเด็ดจริงจริงจริงอะต่อนะคะอะต่อนะคะอะแปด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 
โอ้
อะได้ได้
ยายเลียนตามพี่
ตึง
ได้ได้ได้
เพชรทันหรือเปล่า
สี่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 โอ้ยเพิ่งจะได้คู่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 มาแล้วมี
สี่
ศูนย์ค่ะ
คู่แล้วค่ะ จะได้คู่อีกไหมคะเป็ดอะเป็ดตองอะตองตองตองอะตองแล้วนะจ๊ะได้ตองอีกแล้วจ้ะ
ว้า ว ตองตอง ตองแปดนะ
จ้าตองแปดนะคะนี่ค่ะนี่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 ได้แล้วค่ะเอาบอลก่อนเด้อค่ะเด้อ
โอเคค่ะ แล้วก็เล่นต่อค่ะเอาให้จบ
เอาให้จบเลยนะได้ว้ายได้อีกอยู่ได้อีก
เก้า มีคู่อยู่
อ๋อ
อยู่ อืม
หันทางมาดีๆหน่อยค่ะเก้า
โอ้หัวเราไปทางไหน
หกค่ะตองค่ะ
โอ้
ว้ายตองอีกแล้ว
ปัดโทปัดโท
อะจิงจิง
นี่ลูกศิษย์เลยโอ้ลูกศิษย์นี่
อะจิงจิง นี่นะคะหกหกหก
ตองหกโอเค
อืม เย็ดเส้นแล
ต่อนะคะต่อ้นะ
ว
อันสุดท้ายพี่เพชรชนะเลย
คะ
หู
ชนะไหม
ศูนย์ค่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้ยลูกศิษย์ดิโอ้ยล้มอาจารย์
โอ้โห ดวงดีมาก
คารวะท่านอาจารย์
อาจารย์ยอมแพ้ลูกศิษย์แล้ว
ไปลุ้นรางวัลกันค่ะ
ป้า
เพชรชลัดนะคะ ชนะนะมาเลยจ้า
ค่ะ
แพ้ชนะไม่สำคัญหรอกลูกศิษย์
สำคัญตรงไหนคะ
สำคัญตรงว่าเธอจะหมุนได้ห้าร้อยหรือเปล่า
หนูมันได้อยู่แล้วหนูเบิ้งสังเกตค่ะหนูหนูนี่
ได้เลย
ใส่กดโมเมนตัม
อะไรจ้ะ
ยายเลียน
ยกให้เลยจ้ะ
หนูหมุนมองแล้วหนูจังติดมาหาลอยไปมองไหน
ได้ไหมคะคุณจะได้หรือเปล่าเอ่ย
มา ห้าร้อยมาห้าร้อยมา
จงรับสิทธิ์ตัวนั้นไปได้เลยจ้ะ
ห้าร้อยสองร้อยก็ได้สองร้อยก็ได้
โอเคห้าสิบบาท
ได้ห้าสิบบาทอยู่จ้ะ
ยายเลียนครั้งเดียวนะ
บ่เป็นหยังค่ะ
ค่ะครั้งเดียวจอดเลยจ้ะ
มันยังอีกเทียหนึ่งอยู่ค่ะคุณอาจารย์
เทียเดียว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 เท่านั้นดังใดให้ได้หาร้อยห้าร้อยห้าร้อยต้องมา
แบ่งบ่แบ่งบ่
ได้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 บ่แบ่งบ่แบ่งบ่แบ่งคันได้ข่อยเอาเบิดเลยเขาบ่ให้ดอกข่อยเอาคนเดียว
แบ่งบ่แบ่งบ่แบ่งบ่ เจ้าสิไปเบิ่งหมอลำแม่นบ่มือแรงมือแรงมีหมอ
เดียวเดียวเดียวแล้วเดีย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 ว ข่อยมีหมอนัด ข่อยมีหมอนัดตอนกลางคืนจ้า
อ้าวอ้าวมาเป็นเสียอ้าวอ้าว
ว่าได้จักบาทโอ้ยหนอ
พี่เบนครั้งสุดท้ายเอาให้ได้นะ
ม
มา
ี
โอ้โถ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 แล้วว่าบ่ได้
ดึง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 ขันใดหาลอยสิให้ยายเลียนห้าสิบบาทไปซื้อปลาหมึกแห้งอยู่หน้าห้านอยู่หน้าห้าน
ตึงตึงตึง
ว่าสิยำได้ติป
ยำบ่ได้แขวกะบ่มีให้กินแนวอื่นให้กิน
ไปเร็ว ไปเร็วไป
เฮ้ยเฮ้ย
แนวอื่นเอ้ยได้ได้ได้
ไปไป
ไม่ได้สักคนค่ะ
อ่ะ